ผมพันตำรวจโทวายเหตุการณ์ทั่วไปปกติครับ เดี๋ยวสิเราก็ได้ครับ
ยังมีอยู่ไหมยังมีมาอีกใช่ไหม จะได้ทีเดียวเลย เออยังไม่พร้อม ไหนนะครับก็เราขอโทษพี่น้องประชาชนด้วยที่ คดีที่ก่อเหตุชิงทรัพย์ร้านทองนั้นเป็นเป็นข้าราชการตำรวจนะครับก็กราบเรียนว่าทุกองค์กรนะครับมีทั้งคนดีและคนไม่ดี ก็ถือว่าอันอันไหนเป็นนิ้วนิ้วร้ายเราก็ต้องก็ต้องตัดนะครับไม่เราไม่เอาไว้ ก็ ก็จากคดีที่เกิดขึ้นนะครับก็ ผมเองก็ได้มาท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็ท่านก็เป็นห่วงนะครับว่าเพราะว่าเป็นคดีค่อนข้างอุกฉกรรจ์แล้วก็คนร้ายไม่ได้เกรงกลัวกฎหมาย ก็ได้ได้กำชับว่าต้องระดมทุกสรรพกำลังนะครับผมตัวเองเมื่อวานก็มาท่านพร้อมผู้การศูนย์สืบและผู้การโคราช ทั้งกองปราบก็มาระดมกันช่วย ให้ออกจากราชการไหม มันจะมอบพูดพูดน้องก็จะมอบ
ครับ
เอ ถ้าดูใน รายงาน
สารภาพแล้วนะก็ได้สมัครใจนะครับ พาเจ้าที่ตำรวจนะครับ รองเท้า นะครับ ถุงมือนะครับ ตรงนี้นะครับก็ห่างจาก บริเวณหน้าบ้านพักประมาณสัก ยี่สิบเมตรครับ หนึ่งร้อยยี่สิบหกบาทนะครับตรงนี้นะครับ อันนี้อยู่ด้านหน้าบ้านพักของเขาที่หนองตะกูหมู่แปดนะครับถนนพระนะครับ จากนั้นก็ พาไปจุดที่ นะครับ เก็บพิสูจน์หลักฐานนะครับ ส่วนทองนะครับหนึ่งนะครับอ่าก็ คืนวันรุ่งเช้าวันที่สองตรวจนับด้วย ก็ ยืนยันนะครับว่าถูกต้องนะครับหนึ่งร้อยสามสิบสองเส้นหนึ่งร้อยยี่สิบหกบาทอยู่ครบถ้วนครับไม่ได้หายไปไหนครับ ยังอยู่ครบถ้วนครับปรากฏตามภาพ
ปืนอะไรครับ
ซิกซาวเออร์ครับ
ปืนส่วนตัว
ปืนราชการ
ปืนราชการปืนเบิกเบิกเบิกใช้ เก้าโมง กับ ไว้เลย
เดี๋ยวนะครับถือก่อนถือก่อนถือก่อนนะถือก่อนนะ ตีไปแล้ว